สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนวิธีการเชื่อมต่อ โทรศัพท์ให้ก็ให้ดังกับยังไงล่ะโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับให้ลำโพงบลูทูธดังพร้อมกันสองตัวครับ ง่ายๆเลยครับนี่สมมุติเรามีโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องใช่ไหมแต่ว่าโทรศัพท์เราจะเป็นต้องเป็นตัวท็อปหน่อยตระกูลพวก S S ทั่วไปนะครับ S ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พวกนี้ครับทำได้หมดเลยครับ วิธีการทำนะครับให้เราเข้าเข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อน นี่ เราเข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่ให้เชื่อมต่อบลูทูธอันนี้ต่อไปแล้ว คิวเบิร์นสามเป็นไงเท่ไหมอันนี้คือ คิวเบิร์นสามนะครับตัวสีขาว ตัวออกสีขาวครีมนี่ แล้วก็บลูทูธ speaker ครับนี่ อันนี้บลูทูธ speaker นะเชื่อมต่อส่วนอีกอันหนึ่งมันเป็นนาฬิกาของผมเป็นนาฬิกาที่ผมใส่อยู่นี่ ให้ทำการเชื่อมต่อไว้ทั้งทั้งคู่สองอันจากนั้นพอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับให้เรามากดที่คำว่า Output Media นี่ Output Media ครับถ้าเราเชื่อมต่อตอนแรกอ่ะ มันจะขึ้นแค่อันเดียวครับนี่มันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้บลูทูธเราต่ออะไรบ้างครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้ตอนแรกมันจะนี่เชื่อมต่ออันเดียวให้เรากดที่ Bluetooth Speaker ไปด้วยอย่างเงี้ย พอกด Bluetooth Speaker ไปด้วยมันก็ทำการเชื่อมต่อคู่แล้วครับ พอเราจากนั้นเราก็มาฟังเพลงกัน มาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนี่ เป็นไง ตอนเนี้ยมันจะ delay กันเล็กน้อยนะนะ เสียงพวกคุณจะได้ฟังมัน delay เล็กน้อย เนี่ย เลือกอันเดียวก่อนนะ นี่ อันนี้ดังฝั่งโน้นฝั่งเดียว เนี่ย ฟังอันเดียวนะ นี่อันนี้เบานะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้ครับนี่เลื่อน นะ ดังตู้นี้ละ เนี่ย เลื่อนให้มันดังพร้อมกันสองตัวเลย แค่นี้ก็จะดังสองตัวแล้วครับ เป็นไง ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีมือถือตระกูลตัวท็อปนะครับ S ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช้ได้หมดเลยครับผม เสียงก็ไม่ได้ delay กันกันเท่าไหร่นะ สบายแล้วทีนี้ ไปละสวัสดี